ไฟไฟ คุณครูมาเยี่ยมบ้านลูก อันนี้นะคะก็เป็นสภาพบ้านของน้องนะคะ คุณครูเห็นครั้งแรกคุณครูค่อนข้างตกใจเลยค่ะ อยู่บ้านคนเดียวเหรอคะลูก แล้วคุณพ่อคุณแม่ไปไหนคะ
พ่อกับแม่แยกทางกันครับ ตอนนี้อาศัยอยู่กับปู่กับย่า ตอนนี้แกออกไปทำงานข้างนอกครับ
โอ้โหดูคลิปสิ คุณครูไปเยี่ยมบ้านนักเรียนน่าสงสารมากเลยอ่ะบ้านอ่ะ
ได้เงินบริจาคเยอะเลยค่ะครู
แล้วก็ได้ของบริจาคจากหน่วยงานต่างๆเยอะเลยค่ะครู
อืม
เราลองทำกันบ้างไหม เพื่อจะได้เงินแบบเขาบ้าง
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพบ้านนักเรียนของเรานะคะ เออบาสครูมาเยี่ยมบ้านจ้ะลูก คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะเนี่ย
คุณแม่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับ
แล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่จะมาตอนไหนคะ อยู่กับคุณคุณยายเหรอ
อยู่กับคุณย่า
คุณย่าคุณย่าไปไหนคะ
ทำงานที่ไร่
โหทุกคนดูสิ โอ้โหยอดไลค์ยอดแชร์เยอะมาก
เยอะจริง
โอ้โหคนโอนเงินมาเยอะมาก
แบบนี้ดีเลยค่ะครู
หนูก็มีแผนจะไปเที่ยวทะเลกับแฟนอยู่ค่ะ
โอ้โห นี่นี่ไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่
ว้าว
แล้วก็นาฬิกาคาซิโอด้วย
ครูก็มี iPad ใหม่ค่ะเพิ่งซื้อมาเลยแล้วก็มีแผนจะซื้อ
อุ้ยเคสแพงแน่นอนเลยทำไมเคสสวยจังล่ะ
น่ารักมากค่ะ
ทุกคนคะ วันนี้เราจะมาพูดข่าวเกี่ยวกับคุณครูท่านหนึ่ง และกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ที่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากเงินบริจาคค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ ก็กำลังเป็นกระแสดราม่ามาแรง โดยมีคนแอบถ่ายคุณครูท่านหนึ่ง และกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังแสวงหาผลประโยชน์จากเงินบริจาคค่ะ ถ้าหากใครพบเห็นคุณครูท่านนี้ หรือกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ อย่าตกเป็นเหยื่อโดยเด็ดขาด หรือโอนเงินโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
ว่ายังไง
ครูเห็นคลิปหรือยังครับ มีคนคอมเมนต์ว่าเราเต็มเลยครับ
คลิปไหน
นี่ครับ รีบดูด่วนเลยครับครู
ทำไมลูกทำอย่างนี้
ครูมิวคะไปสอนได้แล้วค่ะ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
หากนี่เป็นเรื่องจริงจะต้องมีอีกกี่คนที่ต้องเดือดร้อน การทุจริตและการคอร์รัปชันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทย เราจะต้องช่วยกันต่อต้านการทุจริตและคอร์รัปชันทุกประเภท และรวมไปถึงการฟอกเงินที่พบความผิดมูลฐานตามพระราชบัญญัติป้องกันและการปราบปรามการฟอกเงิน